Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
ทั้งออน ที่
ค่ะ
ทำกับที่ญี่ปุ่น แล้วก็จริงๆก็วางแผนที่ Tower Records ที่ญี่ปุ่น
อ๋อว้าว
ใช่ แล้วก็มี collab กับศิลปินญี่ปุ่น สามสี่
ค่ะ
คนแล้ว
เหมือนเพลงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเหตุผลเลยที่ว่าคุณแม็กซ์เนี่ยมาที่ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด เพราะว่าเป็น อี พี ที่ปล่อยมาเป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ปล่อยเป็น track ที่ชื่อว่า Silver Lining มานะคะ
ครับผม
ที่ได้ศิลปินสาวฮินาโนะ
ใช่
มา featuring ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงถึงตัวตัวนี้เนี่ย เราเราไปไป collab กับทางทางฝั่งญี่ปุ่นได้ไงคะ
ก็จริงๆเหมือน รู้จักกับคนที่เป็นเอเจนซี่ที่เหมือนเป็นมีค่ายเพลงอยู่ที่นู่นด้วยชื่อ
อ่า ค่ะ
Parabolica Records แล้วเราก็คุยกันมานานแล้วจริงๆก่อนโควิดมีทำอัลบั้มหนึ่งเป็น
อ่า
อี พี แล้วก็เจอโควิด ก็เลยไม่ได้ไป ตอนแรกทัวร์แบบทัวร์แบบทัวร์แบบวางไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
คือโตเกียวโอซาก้า
ค่ะ
แล้วก็
มันเหมือนทั้งโลกมันหยุดอะเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ พอตอนนี้ก็เราก็เลยแบบเอ้ยเราขอเราขอต่อยอดแล้วกัน
อ่า
เราก็เลยทำอีก อี พี หนึ่งแล้วก็
อ่า
อี พี นี้อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบบรู้สึกทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อายุเท่านี้
มาฮะทำไมอ่ะ มันหมายถึงว่า
ไม่รู้มันเหมือนแบบเวลามันใช่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบใช้เวลาทำน้อยมากคือสามอาทิตย์เสร็จทั้งอัลบั้มเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ย เร็วมาก
ใช่ ก็แบบค่อนข้างแบบ spontaneous
เออ
ทำแบบธรรมชาติมากเลย แบบว่าเขียนเขียนอาทิตย์หนึ่งสี่เพลง แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเข้าห้องอัดอีกอาทิตย์หนึ่ง mix master
เฮ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆเลยเออ
เร็วครับ เพราะมันก็จะ capture แบบสิ่งที่อยู่ในหัวอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ถ้าพูดถึงนะคะสี่ track ที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันเป็นแนวไหนคะ
โอ้จริงๆสี่ track ไม่เหมือนกันเลย
เออ
คือ track แรกมันจะเป็นจะเป็นกับเกือบ metal เลย
อ่า
<laughs> เออมันร็อกมากเลย
ค่ะ
เออก็จะมีความ grunge ก็จะมีใส่ sound design เยอะมาก ส่วนเพลงที่สองจะเป็นโฟล์ก
โอ้
โฟล์กจัดๆเลย แล้วก็เพลงนี้ก็จะเป็นป๊อป
ค่ะ
แต่ว่าเป็นป๊อปที่ผมเริ่มแต่งจากอูคูเลเล่
โอ
ยูคูเลเล่ก็ก็จะถ้าเกิดได้ยินก็จะมีดีไซน์แปลกๆแปลกแปลกๆอยู่ข้างในนั้นด้วย
้ ค่ะ ก็เลยคลาถึงเลยถามว่ามันเป็นแนวแบบไหน
ผมก็ไม่รู้
<laughs> แล้ว
ก็แต่แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะเป็นป๊อปนะครับ ผมว่าก็จะมีความแบบเอ่อ
ค่ะ
alter อยู่ในนั้นด้วย
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ตัวตนของ Max Jenmana เนี่ย เราชอบแนวไหน
จริงผมเป็นคนโฟล์คครับ
อ่า
ผมเป็นคนโฟล์คผมชอบโฟล์คมาก แล้วก็แล้วก็ถ้าเป็นเพลงไทยทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินมันจะมีความเป็นโฟล์คใช่ไหมแต่นี้เรารู้สึกว่าคือเราอยากจะทำในสิ่งที่เราแบบก็แค่อยากจะทำแล้วในสิ่งที่อยากจะทำก็จะมีmessage
อ่า อ่า
ที่เราอยากจะพูดไปด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นแต่ละเพลงมันก็จะค่อนข้างมีความหมาย ผมรักทุกเพลงมากๆเลย
แต่วันนี้เดี๋ยวเราพูดถึง Silver Lining หน่อยละกันว่าแรงบันดาลใจของ
ได้เลย
track เนี้ยเรามันมีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
โหแต่วันนี้ดีใจมากนะที่ได้มาแบบพูดให้แฟนๆ MET หนึ่งศูนย์เจ็ด ฟังเพราะว่าจริงๆผมเป็นแฟน
เออเราอยากฟัง อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วแบบผมก็ฟังแบบตอนเช้าๆเวลาขับรถไปส่งลูกทำไปเรียนอะไรเงี้ยแบบเออลูกผมชอบไหมก็แบบ
อ๋อ thank you
ก็เออจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเพลงนี้
ค่ะ
เราเขียนด้วยความรู้สึกของคนที่เห็นความหวังอยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งความหวังที่มันมีอยู่มันควรจะคว้ามันไว้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อ่า
คือไม่ใช่ว่าแบบเรารอให้มันมาถึงเราเองอะไรเงี้ยคือ
อ่า
silver lining you gotta save it ไม่ใช่แบบว่าเราต้องรอให้แบบว่า เอ้ย มันจะถึงปลายทางเมื่อไหร่นะ เราถึงจะได้แบบ จะได้แบบ happy สักทีนึงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราเชื่อว่าชีวิตคนเรา เอ่อ เราสามารถ manifest
อืม The power of manifestation
ใช่ ใช่ครับ
เออนะคะ ก็เลยออกมาเป็น track track นี้ Silver Lining พูดถึงเนี่ย
ใช่ครับ
คุณแม็กซ์เล่าให้ฟังว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย สี่อาทิตย์เรามีเราเขียนเพลงเราเข้าสตูเราเสร็จแล้ว มีอุปสรรคอะไรไหมอะมันดู flow มันดูแบบ มันดูใช่อย่างเงี้ย มันมีบ้างไหมคะ
เอ่อ อุปสรรคคือแบบเอ่อ <chuckles> พยายามวางมือถืออะไรเงี้ยคือแบบมันต้องมันต้องโฟกัสมากอะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยู่เงียบๆจริงมันเลยเป็นชื่ออัลบั้มว่า
ค่ะ
Quiet Knowing จริงๆชื่ออัลบั้มเนี่ยคืออยากใช้มานานแล้วแต่เราไม่สามารถแบบว่า
อ่า
get rid of all the noises
ค่ะ
มันวุ่นวายมากในหัวอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเงียบเรารู้สึกว่าเราปิดมือถือได้เรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้เราก็เลยแบบสามารถโฟกัสกับการทำงานได้ผมเพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อว่าแบบว่าเออถ้าเกิดว่าเราแบบโฟกัสจริงๆเราทำอะไรได้ในเวลาจำกัดได้ง่ายมากเลย
อ่า อ่าถ้าพูดถึงแบบเรื่องโอเคเรื่องเนี้ยเราสามารถตัดเราโฟกัสด้วยแล้วถ้าเราพูดถึงว่าแล้วถ้าเรารู้สึกเหนื่อยมากๆเรา
อืม
burn out แล้วอะอันนี้คือแบบนอกเรื่องเลยอยากรู้เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงการแบบจัดการแบบเวลาใช่ไหมเราอยากรู้ว่าสำหรับคุณแม็กซ์อย่างเงี้ยเวลาเราเหนื่อยเวลาเรา burn out อย่างเงี้ยมีวิธีจัดการ
อืม
จัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงบ้าง
ผมผมจะผมจะหายไปเลย
อ๋อเหรอ
อืมใช้วิธีแบบหายไปเลยคือ
อยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แบบว่าอาจจะแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมจะไปอยู่บ้านที่นู่นแล้วก็แบบอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งกลับมาก็จะมีแรงเพราะผมเป็นคนที่แบบว่าแบบว่า
อ๋อ
energy ต่ำเป็นคนไม่ค่อยมี
เหรอ
energy
จริงเหรอ
แต่แต่ว่ามันจะตรงข้ามกับอาชีพนิดนึงคือแบบว่าอาชีพเราต้อ่งแบบเออแต่แบบบางครั้งเวลาเราทัวร์หนักๆหรือแบบว่าเราต้องแบบทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็จะ
ใช ค่ะ
burnout
อ่า
ผมก็จะต้องแบบลี้ครับ
ชาร์จไปชาร์จใช่ไหม
ไปชาร์จไปชาร์จ
อ่า
ผมจะรู้ตัวตอนนี้แบบพอพอเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็รู้เออเราต้องชาร์จ
อืมอืม
รู้จังหวะแล้วอืม
เออเราจะต้องเราจะต้องมีมีเบรกเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นแล้ววันนี้เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเปิด Silver Lining ของ Max Jenmana ด้วย แต่ว่าเราอยากได้ยินแบบไลฟ์สักนิดหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยชิบหายแล้วโอเคเฮ้ยโทษ
<laughs>
<laughs> โอเค
พอได้ไหมพอได้ไหม
เดี๋ยวนะมันร้องอะไรนะอืม Winning or losing, I'm retreating. You can wrap this in here if you want, but if you keep the camera rolling มันไม่มีกีตาร์ผมก็เขินอะ
อ๋อไม่มีกีตาร์แล้วมันเขินนะคะเออเออค่ะเราเข้าใจได้ค่ะเราเข้าใจได้โว้ยโอเค
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากเลย
แต่เมื่อกี้ phrase เมื่อกี้มันมาจากแบบว่าคือเหมือนเอ่อผู้กำกับมาร์ตินสกอร์เซซีเขาจะชอบพูดว่าแบบว่าคือเวลาเขาถ่ายถ่ายหนังเนี้ยเขาจะแบบ
ค่ะ
keep the frame keep the camera rolling คือเขาจะบอกว่าแบบว่า
อ่า
magic มันจะเกิดหลังจากที่เขาสั่ง cut อะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องเชื่อเสมอว่าแบบว่าต่อให้แบบว่ามันเหมือนจะจบแล้วอะแต่ถ้าเรา
อ่า
keep the camera rolling นะ
ค่ะ
มันอาจจะมีอะไรก็ได้
magic will happen
ใช่
อ่านะคะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ฟังแน่นอนนะคะ Silver Lining ซิงเกิลใหม่ของคุณ Max Jenmana What's the next step?
What's next step ก็เดี๋ยวมีทัวร์ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน
โอ
แต่ว่าตอน้นี้ก็จะทัวร์เอเชีย แล้วก็ก็สนุกสนานกับการทัวร์ครับ
ค่ะ อ่า
แต่ว่ากะจะกลับมาทำเพลงไทยบ้างฮะ แต่ว่า
เออ
ก็ตอนนี้ก็
แล้วเราขอพักตรงนั้นไว้ก่อน คือตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราแบบ
ใช่ตอนตอน ตอนนี้ตอนนี้เรา happy มากกับการแบบว่าคือชอบเพลงสากลมากแล้วแบบเราอยากทำมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ดีใจมากนี่ก็เป็นความฝันกันนะ
อืม
ได้มา Met หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้
อืม
thank you for coming มาก
ครับขอบคุณดีเจคาร่าครับ
ๆเลยนะคะ วันนี้อยากจะให้คุณแม็กซ์เนี่ยฝากผลงานฝาก อี พี ของตัวเองหน่อยที่เนี่ยแหละ this is what I've been wanting to do กับ METster ค่ะ
โอเคครับ ก็ อี พี นี้มันเหมือนเป็น things I do for love มันเป็นอะไรที่เราแบบว่าทำโดยที่ไม่มี
ค่ะ
agenda อะไรนอกจากแบบเราอยากจะทำมันเพื่อตัวเอง แต่ในการทำเพื่อตัวเองเราก็อยากจะแชร์ เพราะเราคิดว่าการแชร์ในสิ่งที่มันแบบว่าเป็นอะไรที่มัน personal มาก ผมคิดว่าคนฟังจะรู้สึก และผมคิดว่าถ้าเกิดว่าฟังผ่านวิทยุมันจะเพราะมากเลยนะ
ใช่ อ่า
เออ นี่แบบว่า mix master มาอย่างดีเลย
อ่า ดังนั้นแล้วเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะคะ ช่องทางการติดตามคุณแม็กซ์
ครับผม ก็จะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางครับ Instagram Facebook เอ่อ X เอ่อ TikTok ชื่อ Max Jenmana แต่ว่า Youtube ฮะจะมี Music Video ครบทุกตัวเลย ก็อยากจะให้ช่วยไปปั่นวิวหน่อย
อ่า เอ้ยช่วยปั่นวิวหน่อยช่วยดูหน่อยนะคะ ก็คือ search ได้ตามชื่อที่เราขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมคะคุณแม็กซ์
ใช่ครับ Max Jenmana
อ่า แบบนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม็กซ์มากๆเลยนะคะที่ drop by มาสตูดิโอของเรา
ขอบคุณดีเจคาร่าครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ METster นะคะ ไปฟัง track ใหม่ของ Max Jenmana กับ Silver Lining ค่ะ อ๋อโอเค เรา bye bye live เรา bye bye live โอเค
สวัสดี
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.